กระบี่กระบอง กระบี่กระบองกับสังคมไทย สังคมและวัฒนธรรมไทยก่อรูปลักษณ์ขึ้นภายใต้พระพุทธศาสนาเป็นเวลาอันยาวนาน วิชากระบี่กระบองก็เช่นเดียวกัน แม้เป็นวิชาที่มีไว้เพื่อการต่อสู้ป้องกันตัว แต่การเป็นนักสู้ของคนไทยได้ถูกกำกับไว้ด้วยคำสอนในพระพุทธศาสนาทำให้การต่อสู้นี้เป็นไปในทางที่ถูกต้องในการปกป้องความเป็นธรรม กระบี่กระบองได้มีส่วนสร้างให้คนไทยมีคุณลักษณะไทยดังนี้คือ กตัญญูกตเวที สามัคคี บากบั่นภาคเพียร อดทนเข้มแข็ง และไม่เบียดเบียนผู้อื่น นอกจากกระบี่กระบองจะเป็นสิ่งแสดงคุณลักษณะไทยแล้ว ยังมีคุณค่าทางสังคมในฐานะเป็นมรดก ซึ่งบรรพบุรุษไทยได้ใช้วิชากระบี่กระบองเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องประเทศชาติให้เป็นเอกราชมาตราบเท่าทุกวันนี้ คุณค่าสูงสุดของกระบี่กระบอง คือมีวินัยในตนเอง ยอมรับในบุคคลอื่น รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ให้ความช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า คุณค่าเหล่านี้เป็นคุณค่าที่กระบี่กระบองก่อให้เกิดมีขึ้นในสังคมทางอ้อม อันเป็นคุณค่าส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เนื่องจากความเข้าใจในกระบี่กระบองของผู้สอนปัจจุบันอาจมีไม่เพียงพอ การถ่ายทอดที่ไม่ถูกต้องทำให้คุณค่าวิชากระบี่กระบองไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ จึงควรอนุรักษ์วิชากระบี่กระบองให้ถูกต้องตามแบบแผน อันเป็นมรดกของชาติให้ธำรงไว้ตลอดไป